นี่กำลังไล่เสี่ยยกนะครับ โตเนาะ จับโต จะได้ใส่ตูดเลย <laughs> จะได้ใส่ตูดเลยได้โต
แซงว่ะ แซงเขาไปวะ
แซงแล้ว
แซงไปวะ
ลาโล ลาโลท่าน ลาโลท่าน
ขึ้นไป ขึ้นไป
ลาโล ลาโล อ่ะ
เออ
ยกเจน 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 ยกเจนดิ
เหยียบแซงเขาก็แทนที่จะเหยียบแรงๆ หน่อย เออ ตาย ตาย ลูกกระบะจะหลุดแล้ว ลูกกระบะท้ายลูก กระบะท้ายจะหลุดแล้วหนู
อะไรนะ กระบะท้าย
ตัวกระบะเนาะ ไอ้สลักมันเนาะ
อ๋อ มันหลวม
สลักตัวแกนยาวมันอะ มันหลวมไง พอมันหลวมปุ๊บมันเห็นไหม ดูดีๆ ว่ะ
เออ ดัน ยกดัน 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 ดันได้ใส่ตูดเลยยก
เตลิดบ่อทรายนะมึง
รองเตลิดนะนกมูนี่ อยู่ขวามือ อยู่ขวามือ
เออ ไปเหอะ ยังไม่ถึงหรอก
เออ เออ ยกจะได้ใส่ตูดเลย ยกจะได้ใหญ่เลย ยกตัว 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 ตัดสระเบิด